สวัสดีครับเพื่อนๆผมพามาดูเส้นทางน้ำนะครับน้ำท่วมเส้นทางจากบ้านดอนบม ไปทะลุบ้าน โรงเบียร์นะครับวันนี้ก่อนเดินทางเราขอแวะ รับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจมอบน้ำนะคะ เรามาแวะกินข้าวกัน ร้านนี้เด็ด
หลังจากรับทานอาหารครับลุยกันต่อครับเราจะใช้เส้นทาง 2005 เป็นถนนโยธาธิการนะครับ เป็นถนนที่ใช้สัญจรจากบ้านดอนบมไป บ้านสวนหม่อนใคร่นุ่นวังหินนะครับซึ่งจะสามารถทะลุโรงเบียร์ขอนแก่นได้ เรามาดูการอัปเดตของน้ำนะครับซึ่งวันนี้วันที่ 10 ตุลาคมช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนะครับพวกเราเดินทาง กันด้วยรถยนต์ 2 คันนะครับ น้ำจากที่เคยท่วมทาง เส้นนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ลดระดับลงนะครับสามารถที่จะ สัญจรได้แล้วนะครับแต่มีบางช่วงของถนนที่เกิดการทรุดตัวนะครับ ก็อยากจะแจ้งนะครับสำหรับรถ6ล้อที่บรรทุกหนักก็ไม่ควรจะใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรนะครับซึ่งบางจุดนี้ พร้อมที่จะ ทรุดแล้วครับแล้วก็พร้อมที่จะขาดได้ตลอดเวลานะครับ พื้นที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่ด้านซ้ายมือก็เป็นทุ่งนานาข้าวนะครับแล้วก็ ด้านขวามือก็เป็นริมน้ำชี ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีบ้านเรือนนะครับในบริเวณ นี้นะครับ ช่วงหลังๆปี 63 นะครับก็มี การเข้ามา ปลูกสร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับขวามือของผมนะครับตอนนี้ก็เป็นด้าน ฝั่งขวาเลยลำชีไปก็เป็นหมู่บ้าน วิลล่าริเวอร์ไซด์นะครับ ถัดไปก็จะเป็นสถาบันราชภัฏเลย วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ จุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของบริเวณถนน 2005 ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ ต่อจากจุดนี้นะครับลำน้ำชีก็จะไหลเข้าสู่ อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม ไปสู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ด ลงแม่น้ำมูลนะครับก็จะเป็นจุดที่ ตอนนี้น้ำเริ่มลดระดับลงในวันที่ 10 ตุลาที่เราถ่ายทำนะครับ ตอนนี้ระหว่างทางเราก็เจอน้องๆนะครับ
เดี๋ยวมาทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาของไปมอบ
มาเอามาม่าแล้วคนสวย
เอาขนมไปให้น้องๆนะครับ
<laughs> มาเอานมแล้ว มาดูซิเนี่ยเอาไหมล่ะ อันนี้มานั่งเล่นกันเหรอคะเนี่ย อาลูกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ แบ่งกันนะคะ ขนมอยู่ด้านใน
ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรา มอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ด้านขวามือก็เป็นสนามซ้อมฟุตบอลนะครับเราจะเข้าสู่ Wishing Tree Resort นะครับซึ่งเป็นสนาม ซ้อมฟุตบอลนะครับของ สโมสรขอนแก่น FC นะครับได้ย้ายไปซ้อม ที่แห่งใหม่แล้วนะครับ ก็ปีนี้ถือว่าท่วมหนักนะครับ เราไม่เห็น พื้นสนามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สนามบอลมิตรครับ สนามบอลขอนแก่น FC นะครับ สนามซ้อมนะครับ ขวามือ เราไม่เห็นเลยนะครับเราเห็นสนามบอลเราเห็นตะข่าย นี่ครับสโมสรขอนแก่น FC BG นะครับบางกอกกล๊าส สนามบอลซ้อมของขอนแก่น FC ครับวันนี้ ขวามือโคลงสูบน้ำประปานะครับของหมู่บ้าน เราจะสิ้นสุดทางข้างหน้านะครับเนื่องจาก ทางคอสะพานขาดแล้วก็มีน้ำชีไหลผ่านบริเวณนี้ค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ก็ขอจบการ ถ่ายคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปด้วยกันนะครับชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ